มีกิจกรรม 1 กิจกรรมครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 22 ถึง 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ และผมรู้สึกว่าพอผมได้ไปสัมผัสเนี่ยมันน่าสนใจครับนั่นก็คือนิทรรศการ Foxes Journey ครับ คุณจะได้เห็นบรรยากาศจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พอขึ้นไปถึงชั้น 74 เนี่ย โอ้โห Foxes Journey จริง ๆ ครับ การเดินทางของสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งครับ เนี่ยจะมีถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาล 2015-2016 โชว์อยู่นะครับ รวมไปถึงถ้วยแชมป์ FA ครับซึ่งได้มาในฤดูกาล 2020-2021 แล้วก็แชมป์ Community Shield นะครับ ได้มา 2 สมัย มีโซนของที่ระลึกด้วย โอ้โห หายากทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแข่งขันของตำนานนักเตะ มีโล่นะครับ มีเหรียญแชมป์ มีตั๋วเข้าชมการแข่งขัน มีหนังสือของสโมสรในอดีตครับ มีธงของคู่แข่งขัน มีธงประจำแมตช์การแข่งขันในรายการสำคัญที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปแข่งขันนะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จอห์นสตอรี่ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับ วันนี้ผมจอห์นเนี่ยใส่เสื้อของเลสเตอร์ซิตี้ครับในช่วงเวลานี้นะฮะเลสเตอร์ซิตี้ก็เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับเมื่อตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา 21 กรกฎาคมครับนอกเหนือจากนี้ครับยังมีเรื่องราวต่างๆ มากมายครับที่ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็ทางด้านของ King Power เนี่ยพยายามที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมานะครับในระหว่างที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม FIND FILBERT นะครับตามหาฟิลเบิร์ตนะฮะซึ่งเป็นมาสคอตสุนัขจิ้งจอกของทางสโมสรนะมีการตามหาให้แฟนบอลเนี่ยตามหากันแล้วตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาฮะนอกจากนี้ครับยังมีกิจกรรมแจกลูกฟุตบอลให้เยาวชนไทยนะครับที่สถานศึกษาต่างๆ รวมถึงชุมชนในกรุงเทพด้วย ภายใต้โครงการเนี่ยล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย แล้วก็มีฟุตบอลคลินิกครับอันนี้ผมได้ไปนะฮะสำหรับโครงการฟุตบอลคลินิก LCFC Coaching Clinic นะฮะเกิดขึ้นที่ Thunderdome เมืองทอง เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยเนี่ย 200 ชีวิตนะครับเข้ามาสัมผัสประสบการณ์พิเศษนะครับเป็นคอร์สอบรมฟุตบอลแบบพิเศษเลย โดยโค้ชคนไทยแล้วก็โค้ชต่างชาตินะครับโค้ชต่างชาติเนี่ยเป็นตำนานของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับนำมาโดยเอมิลเฮสกีนะครับส่วนโค้ชคนไทยเนี่ยมี 3 คนครับที่ดังๆเลยเนี่ยมีมิก้าชูนวลศรีนะครับนี่เป็นระดับยูฟ่า A License ที่มาจากยุโรปนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นนักเตะอยู่ แล้วก็ 2 นักเตะตำนานทีมชาติไทยครับเจษฎาจิตสวัสดิ์แล้วก็ณัฐพรพันฤทธิ์ครับ ซึ่งนอกเหนือจาก list กิจกรรมที่ผมเล่าไปทั้งหมดครับมีกิจกรรม 1 กิจกรรมครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 22 ถึง 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ และผมรู้สึกว่าพอผมได้ไปสัมผัสเนี่ยมันน่าสนใจครับวันนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ นั่นก็คือนิทรรศการ Foxes Journey ครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเล่าเรื่องของนิทรรศการ Foxes Journey นะฮะก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไต่ไปถึงระดับ 20,000 sub เร็วๆอ่ะสำหรับนิทรรศการ Foxes Journey เนี่ยเป็นนิทรรศการที่ตั้งอยู่บนชั้น 74 ครับ ตึกระฟ้าเลยครับ King Power มหานครนะฮะ คุณจะได้เห็น บรรยากาศจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้นกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้กลุ่มทุน King Power ที่ตอนนี้ดูแลสโมสรอยู่นะครับ โดยประธานสโมสรอย่างคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา พอตั้งแต่คุณขึ้นลิฟต์เลยฮะ คุณจะได้เห็นนะลิฟต์คุณจะถูกลายล้อมไปด้วยบรรยากาศความสำเร็จ นะครับ บรรยากาศการเฉลิมฉลองตอนเป็นแชมป์ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 นะครับ ตอนที่เวสมอร์แกนเนี่ยได้ชูถ้วยนะ ตอนแคสเปอร์ชไมเคิลได้ชูถ้วย เจมี่วาร์ดี้เฉลิมฉลองกับเพื่อนๆครับ คุณจะได้เห็นมันตั้งแต่ตอนขึ้นลิฟต์เลยครับ พอขึ้นไปถึงชั้น 74 เนี่ย โอ้โห Foxes Journey จริงๆครับ การเดินทางของสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งครับ ซึ่งภายในนิทรรศการเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายโซนนะครับ โดยโซนการจัดแสดงถ้วยแชมป์ 3 ถ้วยเนี่ยจะมีถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกของอังกฤษในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 โชว์อยู่นะครับ รวมไปถึงถ้วยแชมป์ FA ครับซึ่งได้มาในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 แล้วก็แชมป์ Community Shield นะครับได้มา 2 สมัยในปี 1971 แล้วก็ 2021 ครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องราวต่างๆครับที่จะบอกคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ่านบทความผ่านวิดีโอผ่านรูปภาพครับของการเป็นแชมป์อย่างที่ผมบอกไปฮะนอกเหนือจากที่จะได้เห็นถ้วยแชมป์อย่างที่ผมบอกมันจะมีอีกหลายโซนครับมีโซนของที่ระลึกด้วยโอ้โหหายากทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อแข่งขันของตำนานนักเตะที่ผมเห็นแวบๆเนี่ยมีเสื้อพร้อมลายเซ็นของเจมี่วาร์ดี้นะฮะมีโล่นะครับมีเหรียญแชมป์มีตั๋วเข้าชมการแข่งขัน มีหนังสือของสโมสรในอดีตครับมีธงของคู่แข่งขัน มีธงประจำแมตช์การแข่งขันในรายการสำคัญที่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปแข่งขันนะฮะไม่ว่าจะเป็น FA Cup Community Shield UEFA Europa League นะครับรวมไปถึง UEFA Champions League มีธงของ Atletico Madrid นะที่ผมเห็นแล้วก็มี Community Shield เนี่ยในปี 2016 ที่เจอกับ Manchester United ก็จะมีธงของ Manchester United ด้วย และพิเศษสุดๆครับนั่นก็คือมีการรับชมสนาม King Power Stadium นะครับผ่าน VR ให้แฟนบอลได้สัมผัสสนามระดับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษแบบใกล้ชิดด้วย คุณอยู่ที่กรุงเทพมหานครคุณก็สามารถที่จะได้เห็นสนาม King Power Stadium ผ่านทาง VR นะฮะที่ตึกแห่งนี้ที่มหานครนะครับที่ King Power มหานครสำหรับนิทรรศการนี้นะครับ Foxes Journey เนี่ยมีการเปิดตัวไปแล้วเมื่อค่ำคืนของวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากการฝึกซ้อมนะครับ Official Training ที่สนามราชมังคลานั่นเองนำมาโดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะครับประธานสโมสรเอนโซมาเลสกานี่ก็มานะครับสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ แล้วก็นักเตะปัจจุบันของทีมอย่างคาลัมดอยนะครับริคาโดเปเรล่านะครับแล้วก็มีเจมี่วาร์ดี้เจมส์จัสตินด้วยรวมถึงตำนานสโมสรอาทิเวสมอร์แกนนะครับกัปตันทีมชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาล 2015-2016 แล้วก็เอมิลเฮสกีกองหน้าชุดแชมป์ลีกครับนะฮะซึ่งภายในงานมีการเปิดตัวเสื้อแข่งขันใหม่ของสโมสรด้วยที่จะใช้สู้ศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับในฤดูกาล 2023-2024 ที่กำลังจะมาถึงสำหรับใครที่สนใจนะครับ Foxes Journey นิทรรศการดีๆนี้นะฮะไปชมกันได้นะครับจัดแสดงกันตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2023 นะฮะณชั้น 74 King Power มหานครแล้วพบกันฮะเหล่าสาวกสุนัขจิ้งจอกหรือว่าจิ้งจอกสยามทุกท่านครับ